ชอบล้างรถเองอยู่ที่บ้าน เลือกเครื่องดูดฝุ่นแบบไหนดี สักครู่หนึ่งนะครับ สวัสดีครับ จุนครับ WED Detailer วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องเครื่องดูดฝุ่นกันนะครับ หลายๆคนเนี่ยชอบล้างรถเองอยู่ที่บ้าน แล้วก็กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นอยู่ ถามว่าทำไมผมถึงต้องมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ ผมอยากจะบอกว่ามันมีฟังก์ชันพิเศษนะครับ นอกจากดูดฝุ่นแล้ว มันยังเป่าได้ด้วย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีปัญหากับเรื่องน้ำที่ชอบไปขังอยู่ตามไม่ว่าจะเป็นน็อตล้อนะครับ แล้วก็ยางรีดน้ำหรือแม้แต่ร่องตามประตูพวกนี้ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งดูดฝุ่นและก็เป่าลม ตัวเครื่องเนี่ยมีกำลังถึง 1,800 วัตต์นะครับ ซึ่งแรงลมเนี่ยเพียงพอที่จะเป่าไล่น้ำด้วย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยคงไม่อยากจะต้องมีทั้งเครื่องดูดฝุ่น แล้วก็มีปั๊มลมไว้อีกตัวหนึ่ง เนาะ แล้วก็ปั๊มลมตัวเล็กๆเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมันเป่าได้สักประตูบานหนึ่งเนี่ยลมมันก็หมดแล้วต้องมาปั๊มใหม่ พอปั๊มใหม่ปุ๊บแรงมันไม่เยอะ แต่พวกอย่างเนี้ยสามารถเป่าลมได้ไกลประมาณสัก 4 เมตร 5 เมตร โดยประมาณนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยใช้แค่ห่างประมาณสักคืบนึงเนี่ยมันสามารถเป่าลมแรงได้สบายๆ ไล่น้ำสบายๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์หลักๆ ผมขอไม่รีวิวไอ้พวกที่เป็นดูดฝุ่นตามบ้านแล้วกันเนาะ เราเอามาดูที่ ตัวของการที่เราจะมาใช้ดูแลกับรถเลย ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นรูสำหรับ ดูดฝุ่นเนี่ย ใส่ไงอ่ะ นี่ใส่เสร็จปุ๊บบิดปุ๊บ คราวนี้ถ้าเกิดจะเปลี่ยนมาเป็นเป่าลม มันจะมีรูตรงนี้ นี่นะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะมีตัวครอบไว้อยู่ เนาะ เราก็ใส่ไป ปุ๊บ แล้วก็ล็อกแค่นี้เอง เราก็สามารถใช้ฟังก์ชันในการเป่าลมได้แล้ว สรุปเครื่องนี้ได้ทั้งดูดฝุ่นแล้วก็เป่าลมเนาะ คราวนี้หลายคนสงสัยว่าเอ้า แล้วมันดูดฝุ่นเข้าไปเนี่ย แล้วเวลาเป่าออกมาเนี่ย ฝุ่นเนี่ยมันจะไม่ออกมาด้วยหรือ เดี๋ยวผมแงะให้ดูกัน ปึ๊บ นี่ครับ ตัวนี้มันจะมีตัวกรองอยู่ ทุกครั้งที่ดูดฝุ่นเข้าไปเนี่ย มันจะต้องมีลมส่วนหนึ่งในการออกมา กรองตัวนี้จะเป็นตัวดักฝุ่นนะครับ ไม่ให้ฝุ่นออกมาด้วย หรือ อีกข้อหนึ่งที่ผม เลือกซื้อเจ้ารุ่นนี้มานะครับ หน้าตามันเหมือนตัวหุ่นยนต์ R2-D2 ใน Star Wars น่ารักดี หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ถังเป็นสแตนเลส ตอนส่งมา มีบุบนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้มีผลกับการใช้งาน นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของการ ดูดฝุ่นแล้วก็เป่าลมกันดีกว่านะครับ ว่าเขาสามารถทำได้ยังไง แล้วเดี๋ยว ผมจะเทียบเสียงระหว่างตัวเครื่อง ดูดฝุ่นตอนเป่าลมนะครับ เทียบกับตัวเครื่องเป่าขนหมาที่มีอยู่ด้วยนะครับ ว่าดูว่าเสียงตัวไหนมันดังกว่ากันเนาะโอเค ไปดูกันครับ ต่อไปจะเป็นการ test ช่องที่ลมเข้ามาใกล้ ไมโครโฟนตัวนี้ในไมโครโฟนของมือถือตัวนี้ผมโหลดแอป Decibel เอาไว้นะครับ เป็นแอปที่ใช้บันทึกนะครับว่าเสียงดังมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราเริ่มจากตัว IMAFLEX นะครับ VC-910 กำลังมอเตอร์ 1,800 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาลองดู ผมหมุนไปแม็กซ์สุด นะครับ อันนี้มิล ถัดมาจุดเดียวกันนะครับ ผมเปิดมิลก่อน หันหน้าด้วย โดยที่ทั้ง2ตัวนี้นะครับผมใช้เงื่อนไขเดียวกันคือ ถอดท่อออกนะครับเพื่อที่ให้เสียงลมตรงปากท่อเนี่ย มันดังเท่ากันสำหรับเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับก็คือเป็นของ iMAFLEX นะครับรุ่น VC 910 ราคาหาได้ในท้องตลาดก็ประมาณ 1,900 บาทบวกลบนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ฟังได้นะ ถ้าจะซื้อเครื่องเป่าลมตัวหนึ่งก็ประมาณสัก 2,000 เครื่องดูดฝุ่นทั่วๆไปมันเกือบๆ 2,000 แล้ว ดังนั้นถ้ารวมกันทั้ง2ตัวก็ประมาณ 4,000 ถ้าไม่ได้มีความจำเป็นที่เราจะต้องดูดฝุ่นกับเป่าลมพร้อมๆกันเนาะเราก็ซื้อแค่ตัวนี้ตัวเดียวหลังจากดูดฝุ่นเสร็จแล้วก็ไปเป่าลมหรือว่าเป่าไล่น้ำเสร็จแล้วค่อยมาดูดฝุ่นก็ได้ทั้งคู่สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปแล้ว
Baby, 'cause you're hell.